เฮ้ยตากล้อง
วันนี้เรามา popmart นะคะและนี่เพื่อนเนยเองชื่อออมค่ะเศรษฐีน้องข้องหมู หลังจากที่เพื่อนจุ่มไป800จุ่มแล้วเพื่อนก็หลอกให้เนยจุ่มน้องคนนี้เพราะเพื่อนรู้ว่าเนยชอบน้องคนนี้มาก
อันนี้ออมซื้อให้ค่ะทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เคาะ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  signature เลยเยอะค่ะส้ม
ไม่กล้าแกะ
แกะเลย
เย้ได้คนนี้เหมือนกันได้มาก่อน
ตัวหน้ากล้อง ลองการ์ดออกมานะห้ามมองการ์ด
ไม่จับไม่จับ
สองสาม โอ้ยน่ารักมาก เฮ้ยตัวที่มึงชี้นี่ที่มันแลบลิ้นอยู่แล้วมึงก็จิ้มจิ้มอ่ะ ตากล้องมึงจิ้มมันตั้งแต่อยู่ที่ในนั้นแล้วนี่
มีจักรยานด้วยโอ้คนนี้น่ารักขอดูหน่อยขอดูหน่อย มันคันฉุกกันไว้อย่างนี้นี่เองมันคือชัยชนะชัยชนะมันเป็นอย่างนี้
เฮ้
ขอบคุณนะ